ก็วันนั้นใส่สี
ไม่เห็นเลย เห็นมีแต่สีเหลืองกับสีแดง
แม่ชมเล่าถึงน้องเกลใส่ชุดเขียวไปโรงเรียนแล้ว แต่นางแหกทุกกฎ ในที่สุดน้องเกลนั้นก็ใส่ชุดสีเขียวไปโรงเรียนแล้วล่ะค่ะ คำยืนยันจากแม่ชมที่เล่าเองเลย หลังจากที่แฟนๆรอดูชุดสีเขียวที่น้องเกลนั้นบอกว่าจะใส่ไปโรงเรียน ซึ่งงานนี้คนที่เสิร์ฟโมเมนต์ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเพื่อนไอซ์นั่นเองค่ะ ที่สัมภาษณ์แม่ชมระหว่างมาอัดเทปรายการสามแซ่บเป็นตัวแทนถามให้แฟนๆเองเลย ซึ่งงานนี้แม่ชมนั้นก็เล่าว่า ตอนออกจากบ้านวันนี้เกลใส่เสื้อสีเขียว แต่กลับไปเปลี่ยนสีแดง เดินไปมีแต่คนทักว่าอุ๊ยวันนี้ใส่เขียวแล้ว แม่ชมนั้นก็เล่าต่อว่าวันก่อนเกลก็ใส่เขียว เพียงแต่ว่าตอนกลับนางเปลี่ยนเป็นอีกสี ซึ่งวันที่จะใส่เขียวก็คือวันที่ทำกิจกรรมเฮาส์ แต่วันนี้ไม่มีแต่นางใส่ และปิดท้ายถึงลูกสาวว่านางแหกทุกกฎ และก็นั่นแหละค่ะ จนกว่าจะได้เห็นกับตาว่าน้องเกลนั้นใส่ชุดเขียวไปโรงเรียนตามที่นางบอก เอฟ ซี เอ็นดูน้องเกลที่สุดเลยค่ะ ตัวแค่เนี้ยแหกกฎเป็นแล้ว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ